ฟุตซอลทีมชาติไทยพ่ายให้กับอิหร่าน สองต่อสาม ไม่สามารถผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศได้ สำหรับฟุตซอลทีมชาติไทยในศึกคอนติเนนทัลฟุตซอลแชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบสอง รอบรองชนะเลิศ ฟุตซอลทีมชาติไทยอันดับที่ ยี่สิบ ของโลก พบกับอิหร่านอันดับที่ หก ของโลก จากสถิติที่ทั้งสองทีมเจอกันล่าสุดในรายการนี้เมื่อปีที่แล้ว รอบชิงชนะเลิศ ทีมชาติไทยพ่ายให้กับทีมชาติอิหร่านไปอย่างขาดลอย หนึ่งต่อห้า โดยเกมในวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คาร์ลอส เซซา กุนซือใหญ่ ส่ง ห้า คนแรกประกอบด้วย ธีรวัฒน์แก้ววิไล ผู้รักษาประตู อิทธิชาประภาพันธ์ กฤษดาวงแก้วกัปตันทีม เจษฎาชูเดช และณรงค์ศักดิ์วิงวอน เริ่มเกมมาในนาทีที่ แปด เป็นทีมจากเปอร์เซียที่เล่นได้ดีกว่า ทำประตูนำไปก่อน หนึ่งต่อศูนย์ จากโมฮัมหมัดออสเซน เดลาซานี และหลังจากได้ประตูแรกผ่านไป สอง นาที และมาได้ประตูที่ สอง จากอามัดอับบาซี ในนาทีที่ สิบเก้า กฤษดาวงแก้วกัปตันทีมฟุตซอลไทย มีอาการบาดเจ็บต้องลงเปลหามออกไปพัก เกมในครึ่งแรกอิหร่านนำไทย สองต่อศูนย์ กลับมาในครึ่งหลังนาทีที่ ยี่สิบห้า สุภวุฒิเถื่อนกลาง กัปตันทีมแทนกฤษดาวงแก้ว กดฟรีคิกที่ริมขวา บอลพุ่งเสียบสามเหลี่ยม เข้าไปอย่างสวยงาม ไทยตีไข่แตก ไล่มาได้ หนึ่งต่อสอง ในนาทีที่ ยี่สิบเก้า ไทยกลับมาสู่เกม อิทธิชาประภาพันธ์ กดมุมแคบที่ริมขวา บอลเสียบคนเสาแรกเข้าไป ชนิดที่ชีน่าปากัส นายด่านชาวอิหร่านเซฟไม่ทัน ฟุตซอลไทยตีเสมออิหร่าน สองต่อสอง ก่อนจะจบเกมนาทีเดียว อิหร่านได้ประตูชัยจากซาร่าอาคาปัว จบเกมทีมชาติไทยพ่ายให้อิหร่านไป สองต่อสาม ได้ไปชิงที่ สาม ส่วนอิหร่านผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศไปป้องกันแชมป์ รอพบผู้ชนะระหว่างโมร็อกโกกับฟินแลนด์ที่จะเตะกันเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีส่วนคู่ชิงอันดับ ห้า เวียดนามเอาชนะโมซัมบิกไป สามต่อหนึ่ง ทำให้เวียดนามคว้าอันดับ ห้า ขณะที่โมซัมบิกคว้าอันดับ หก สำหรับโปรแกรมรอบชิงอันดับ สาม จะแข่งขันเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที และรอบชิงชนะเลิศจะแข่งเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ซึ่งแข่งในวันศุกร์ที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดย เอ ไอ เอส Play ถ่ายทอดสดทุกคู่เหมือนเดิม